เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมค์นะครับ วันนี้ผมจะมาแคสเกม Duel Master นะครับผมนะ เกมนี้เป็นเกมที่เก่าหน่อยนะครับ และเกมนี้เป็นเกมที่อยู่ในเครื่อง Game Boy Advance นะครับ เก่ามากนะครับ Game Boy Advance เลยนะครับ เก่าอย่างมากเลยนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าบอกว่าเก่าขนาดนี้คือก่อนผมเกิดนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ Duel Master นี่ก็มีมานานแล้วนะครับ ไอ้เกมการ์ดเนี่ย โอเคนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้ผมกำลังเลือกแคลนอยู่ เลือกเผ่า เลือกอะไรอยู่นะครับ ว่าจะเป็นเผ่าไหนนะ Darkness ความมืดธาตุนะครับ เป็นธาตุไฟ ไฟนี่ Darkness ความมืดนะครับ ธาตุอันนี้ไฟ ไฟ ไฟนะ Light แสงนะ อันนี้ Nature อันนี้จะเป็น Nature อันนี้เป็น Nature น่าจะเป็นพืชนะครับ พืช พวกพืช พวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ อาจจะเป็น Water น้ำนะครับ มีทั้งหมดห้านะครับ ห้าตัวให้เลือกนะครับ ห้าแบบนะครับ เลือกสังกัดนั่นนะฮะ เลือกแคลนอะไรอย่างเงี้ย เออ แคลนไหนดี สังกัดไหนดีวะ เลือกเผ่า เผ่าไหนดีเนาะ Light เหรอ แสงเหรอ ไฟเหรอ Darkness เหรอ Water เหรอ Nature เหรอ ธาตุไหนดีอะ Light ไม่เอาหรอก เอาเป็น เออ เป็น Light ก็ได้มา ลองแสงบ้างครับ ลองแสงดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ไอ้เกมเนี้ย เพิ่งจะโหลดมาวันนี้เลยนะ โหลดมาวันนี้แล้วก็เล่น แล้วเพิ่งจะมาเล่นเลยนะ เพิ่งจะโหลดมาวันนี้เลยนะฮะ เบื่อ เบื่อ มา มาไหนดูซิ เป็นยังไงนะฮะ มา เกมเก่ามากนะ เกมเนี้ยเก่ามากเลย ไปทางไหนได้บ้างนะฮะ อ้าว มันให้การ์ดเราเหรอ หรือว่าให้ดูการ์ดมันเฉยๆวะ ก็ลองไปเรื่อยก่อนครับ เดี๋ยวก็จะได้รู้เองแหละ ว่ามันให้เราทำอะไรกันแน่นะ เดินไปเรื่อยก่อนนะ ออกไม่ได้นะ เพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะเนี่ย ไม่เคยเล่นด้วยนะเนี่ย เนี่ย โอ้ นี่ไง มันออกจากป่าได้ไหมอะ ถามเกินนี้ไม่ใช่ว่าต้องอยู่อย่างนี้ตลอดนะ เออ อะไรอะ อ๋อ มันไปเอาการ์ดกันหรือเปล่า หรือว่าอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ นี่บ้านของไอ้เด็กอีกคนนึงครับ มา โอ้ เข้าบ้านคนอื่นได้ด้วยเหรอ โอเค ยังกับโปเกมอนนะฮะ <laughs> มันเหมือนโปเกมอนขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย แต่กลายไปเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้ได้ง่ายๆเลยครับ เหมือนกับโปเกมอนน่ะ เออ เออ เอ้า ไม่ได้เว้ย โอเคนะครับ เพราะว่าเพิ่งเคยโหลดมาเล่นเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน Game setting เจอกันที่เบสเฟรมสคริปต์ ก็ไม่มีอะไรนะ ภาพเกมก็จะได้แค่นี้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เข้าไม่ได้อะ นี่น่าจะเป็นร้านการ์ดแน่ๆเลยครับ แต่เราเข้าไม่ได้นะ เรามี deck แล้วนะ เดี๋ยวให้ดู deck แล้วกันมา นี่ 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 deck แสงนะเนี่ย แต่ว่าทำไมมันเหมือนกับ deck มืดเลยวะ เหมือนกับปีศาจยังไงไม่รู้เลยครับ แสงการทำลายล้างหรือเปล่าวะเนี่ย น่าใช่วะ เป็นแสงที่ไว้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแน่ๆเลยเนี่ย อันนี้ไฟ แต่เราใช้แสงทำไมมีไฟวะ spell อ๋อ นี่ spell มีการ์ดเวทมนต์ด้วย spell นะ อันนี้ character อันนี้ spell นะ การ์ดเวทมนต์ เอ้า เราใช้แสงทำไมมีไฟด้วยวะ เอ้า มีแสงไม่ครบนะเนี่ย อย่างเงี้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อ๋อ เราจัด deck ได้ ใช่ไหม ใช่ปะเนี่ย ใช่ เราจัด deck ได้ อ๋อ ผมไปเผลอกดออกหมดเลยนี่หว่า โอ้ย กูเนาะ จะแม่นเนาะ ทำไมส่วนใหญ่มีแต่ไฟวะ เลือกแสงไม่ใช่เหรอ เลือกแสงทำไมเป็นแต่ไฟวะ นี่เดี๋ยว off flame off flame off flame งั้นเลยเว้ย โอ้ย ตายละ หนึ่งสไตล์นะ เอาเข้าให้หมดนะ เอาเข้าให้หมดเลย เพราะว่า ตอนนั้นที่ผมเอาเข้าไปมันน่าจะเข้าไปแค่อย่างละใบเองมั้ง มีอันไหนเอาเข้าให้หมดนะที่มันเป็นแสงนะ เอาเฉพาะแสงก่อน ถ้าไม่พอค่อยเอาอื่นเข้านะฮะ เพราะความจริงเราเล่นแสงนะ น่าจะไม่พอนะ อันนี้ เป็นภาษาอังกฤษก็ค่อยง่ายหน่อย ถึง Twilight Guardian เหรอ แสงแห่งความพินาศหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมตัวละครภาพในการ์ดมันดูเป็นตัวร้ายจังเลยครับ มันเหมือนตัวร้ายมากเลยนะ มันไม่ใช่ตัวดีเลยนะเนี่ย เหมือนตัวร้ายมากกว่า อ๋อ แสงหมดแล้วครับ แสงหมดเลย แสงหมดเกลี้ยงเลยครับ มีแค่นี้เนี่ยนะแสง โอ้ยแสงมีแค่28ใบ เขาที่เลือกเด็กแสงแต่แสงจะมีแค่28ใบเองครับ โอ้ แต่ก็เกินครึ่งแหละ แต่มันก็ถือว่าน้อยเกิน เราเลือกแสงไง แต่แสงมีแค่นี้นะ โอ้ ว่ามันก็น้อยไป Spell Collector ก็ให้หมดรวดทั้งนั้นนะ เราเลือกจากบน อันนั้นเลือกจากบนมาล่างใช่ไหมเลือกจากล่างไปบนมั่งคราวนี้ ตัวไหนดีคราวนี้ ตัวนี้ดีไหมโอเคครับ เราใส่หมดไม่ได้นะ หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เราต้องเลือกหนึ่งในสองตัวนี้นะฮะ ยินเด็กเราก็จะมีประมาณนี้นี่ โอเค มีแค่นี้นะฮะ เด็กมีแค่นี้ Option Slow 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 Speed Battle Spirit Select อะ ไม่งั้นเดี๋ยวขอไปจัดอะไรหน่อยนะ ทำไมเสียมีแค่นี้วะ โอเค GBSP นะ ปรับเป็น GBSP GBSP แล้วเป็นอย่างนี้เลยครับ เฉยเลย เอ้า เรามาได้แล้วครับ เราคุยกับมันได้แล้วคราวนี้ เออ มาต่อได้สักทีเว้ย โอ้ย วนอยู่ตั้งนาน เริ่มมาจะ 10 นาทีแล้ว วนอยู่ตั้งนาน อะไรวะ เราได้อะไรใหม่อะปะเนี่ย วันเกิดเราเหรอ น่าจะวันเกิดเรานะฮะ เกมเก่ามากนะ เกมบอยแอดวานซ์นู่น โอ้ย เก่ามาก อ้าว นี่มาแล้ว ฮัลโหล เฮ้ย นี่เป็นใคร นี่ เฮ้ย มากับฉัน เฮ้ย The next morning มีคนขโมยการ์ดเราไปแน่เลยอะ มันกำลังจะสอนเราเล่นนะฮะ เนี่ย เราก็มาเพิ่งจะเล่น เข้ามาเล่นเลยไง มันกำลังสอนเราเล่นแน่ๆ เลยเนี่ย ใช่จริงด้วยครับ กำลังสอนเราเล่น เล่นตามเขาก่อนนะ เราต้องเล่นตามเขาก่อนนะ ก็เลือก อ๋อ เอ๊ะ โอ้ย สกิปอะ ยาวไปอ่ะ มันยาวเกินนี่ เกณฑ์ เอา อ๋อ มาถามว่าไม่ฟังก่อนเหรอ ไม่แล้ว มันอธิบายยาวเกินว่ะ ผมว่านะ โอเค น่าจะไปตรงอื่นได้แล้วนะ มันวนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย วนอยู่มันจะ 10 นาทีแล้วครับ โอ้ โดม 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 มีร้านการ์ดปะเนี่ย ดูเอลได้ไหมเนี่ย ดวลกับใครได้บ้างเนี่ย แล้วตอนนี้เรายังดวลไม่ได้วะ เอาอีกแล้ว เริ่มกลับวนที่เดิมอีกแล้ว อ้าว ดูเอลได้ นี่ดูเอลได้ อ๋อ คนนี้เป็นนักแข่ง โอ้โห โอเค มาเลย โอเค อ๋อ แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่นักแข่งนะ ถ้าเป็นนักแข่งมันน่าจะดวลได้หมด เออ โอเค รู้แล้ว โอ้ ภาษาอังกฤษด้วย อังกฤษไม่เป็นไรหรอก แต่ก็ไม่รู้วิธีเล่นน่ะ เออ ตอนอธิบายมาอธิบายนานเกินเว้ย สกิปเกิน มันเอาไปฆ่าร่ายเหรอมั้งน่ะ น่าใช่ น่าจะเป็นฆ่าร่ายนะฮะ มันลงมาแล้วครับ มันลงมาแล้ว โอ้โห มันจะลงแบบนี้นี่เอง โอเค โอเคครับ มันลงมาแล้ว ทีนี้ต้องอะไรสักอย่างนึงแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ซัมมอน นี่ ได้ครับ จำวิธีการเล่นไม่ค่อยได้ครับ มันเคยเล่นน่ะ เมื่อตอนนั้นมันอธิบายอะไรนะ ไม่ได้ฟังจนจบครับ ไม่ได้ดูจนจบ เลยไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ อ๋อ แล้วก็ลงอย่างเงี้ยเหรอ รอแป๊บ ซัมมอน แล้วหนึ่งตัว โจมตีใส่ไหนใช่ไหม โจมตีใส่พลังชีวิตเลย นี่ อ๋อ นี่คือการโจมตีใส่พลังชีวิตนะฮะ ใครกระจกนั้นแตกหมดก็คือแพ้นะฮะ โอเค อ๋อ มันเล็ง มันเล็ง บล็อก จะบล็อกไหม อ๋อ จะบล็อกหรือเปล่าใช่ไหม โอ้ เกมนี้ก็ค่าซับซ้อนอยู่นะเนี่ย เกมเก่านะ มันอาจจะไม่ได้สนุกมากนะฮะ แต่หยิบมาเล่นให้ดูนะฮะ เกมเก่าแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง ลองกลับมาเล่นเกมเก่าๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็รวมกับไอ้นี่ นี่ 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 ซัมมอน กันตัวใหญ่ใช่ ซัมมอน มันสองตัวเลยคราวนี้ มา ลุยมัน พวกเรา เริ่มแรกโจมตีนี่ก่อน ไม่ให้มันเหลือไว้นะ นี่ ตายแล้วตัวนั้นน่ะ อ๋อ โอเคครับ งั้นผมใช้ใบนี้กับใบนี้ อันนี้จะเป็นการเลือด ขอใบนี้แล้วกัน แล้วก็ใบนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้นะ ใบนี้ เอ้ย เดี๋ยว ใบนี้ดีกว่ามา ซัมมอน แบบ 4,000 เข้าพลังชีวิตได้เลยใช่ไหม เข้าได้แล้วเข้าไปสิ เอ้า ทำไมเราตายล่ะ ใช้อะไรวะ เอ้ย เดี๋ยว จะลงอีกแล้วเหรอ โอ้ย ไม่เคยเล่น จะบล็อกไหม บล็อกสิครับ มา เลือกตีเราอีกแล้ว ร้อยครับ โอเคครับ มาแล้ว มันมาแล้ว คราวนี้ อ้าว เขาการ์ดทิ้ง โอ้ ตีโดยตรงเลยเหรอ เขาการ์ดทิ้งมาตีโดยตรงครับผมนะ เตรียมใจมาดีเลยนะเนี่ย เตรียมใจมาดีนะเนี่ย โอเค มา จบแล้วกันมา จะทำอะไรอีกวะ เอ้า แพ้เฉย จะแพ้แล้วเนี่ย กระจกไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่มีที่ไอ้นั่นแหละ ไปละ ไปหมดละ ครั้งต่อไปนี่ตายแน่ๆ เลย ขอใช้สเปลได้ไหมเนี่ย ต้องเอาสีแดงหนึ่ง เหลืองหนึ่ง แล้วก็ อ๋อ ไปได้ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้หนึ่ง ใช้ไอ้นี่หนึ่ง ไอ้นี่หนึ่ง โอเค เรียบร้อย ซัมมอน 4,000 ร้อยครับ มาแล้ว สองตัว มา จะให้ตีหรือเปล่านะ ใช่ไหม มันจะให้เราตีปะ โห นี่ตั้ง 5,000 ใครจะตีเข้าวะ แบบ อะไรอ่ะ เราทำอะไรวะ เอฟเฟกต์การ์ดเหรอ โอ้ย โอ้ย อ้าว มาแล้วตายเฉยเลย แพ้ครับ ตัวโจมตีตรงตาย แพ้เฉยเลยครับ โอ้ ต้องไปศึกษาวิธีการเล่นอีกเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วคนนี้อ่ะ กี่นาทีแล้วนะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ แล้วก็จะได้ปิดคลิปแล้วนะ หัวก้อย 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 ก้อยแล้วกันมา อ้าว ออกหัว มันได้เริ่มก่อนเลยวะ ได้เลือกก่อนด้วย โอ้ ตาย เริ่มก่อนมันก็ได้ลงก่อน ไปนี่ไม่ได้อะไรที่เขาต้องแย่งเลือกเลย ฟับ อ๋อ เป็นการที่ว่าเอาไปไว้ก่อน มาเป็นค่าร่ายป่ะเนี่ย อ๋อ ใช่จริงด้วยครับ ใช้เป็นค่าร่ายอย่างนี้ โอ้ย ตายแล้ว เอาค่าร่ายแดงก่อนแล้วนะครับ ไป ค่าร่ายแดงก็ได้เขียว ชาร์จค่าร่ายอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอวะ อัญเชิญอีกแล้ว โอ้ ตาย เอ้ย มันชาร์จค่าร่ายครับ มันชาร์จค่าร่ายไว้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว ถ้ามันชาร์จเราก็ต้องชาร์จด้วยครับวันนี้ โอเคครับ ชาร์จแต่แดงอย่างเดียวก่อนแล้วกันตอนนี้ ขนาดมันยังชาร์จแต่เขียวเลย โอ้ย โอ้ย ชาร์จไปทำไมไม่รู้เลย แต่ก็น่าจะเป็นชาร์จไปลงค่าไล่ ใช่ ลงตามนี่จริงด้วย ยังลงอะไรไม่ได้เลย มันตีแล้ว มันตีแล้ว มันเริ่มตีแล้ว ซวย ชาร์จไปให้หมดก่อนแล้วนะครับ ไม่รู้ทำอะไรแล้วตอนนี้ โอ้ยเนาะ โอ้ มันลงมาสี่ตัวแล้วอะ ซวยแล้ว ความซวยมาเยือนแล้ว โอเคครับ เราชาร์จแล้วใช่ไหม ชาร์จเหลือแล้ว ทีนี้เราก็ลงได้แล้วนะ จะลงอะไรก็เลือกเอานะคราวนี้ เหลืองเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างวะ โหดสุดก็สามคันนี่แหละ ไอ้เหลืองเนี่ย ใช่ โหดสุดก็สามคันนี่แหละ เดี๋ยวเราชาร์จไว้นะ เราชาร์จแดงไว้แล้ว แล้วก็แดงอีกหนึ่งใช่ไหม ได้ แดงอีกหนึ่ง ฟาบ ซัมมอน สุดยอดเทพเจ้า สุดยอดเทพเจ้าของเราสามคันครับ มากสุดก็มีแค่นี้แหละ มันไม่มีมากกว่านี้แล้วนะฮะ สุดยอดเทพเจ้าของเราก็สามคันนี่แหละฮะ ไม่มีมากกว่านี้แล้ว แต่มันก็ดูเท่ดีอยู่นะ ชาร์จแต่เหลืองแล้วตอนนี้ เนี่ยเชิญได้ใช่ไหม สุดยอดเทพเจ้าอีกตัวหนึ่งเอาไหม หนึ่ง เหลืองหนึ่ง แล้วก็แดงอีกหนึ่ง อ้าว อ๋อ ถ้ากดผิดก็ต้องมากดใหม่เลยเนาะ เหลืองหนึ่ง แดงหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง โอเค อ๋อ สีไหนก็ได้ อ๋อ ต้องมีสีเหลืองหนึ่งสี แล้วก็สีไหนก็ได้อีกประมาณสามนะครับ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ซัมมอน จงออกมา สามคัน อ้าว ได้เปรียบแล้วอย่างนี้ เผาไปซะ เรียบร้อยครับ เผาไปหนึ่งตัวแล้ว โอ้ มันจะเรียงตามสีนี่นา ใช่ โอ้ ไม่เคยเล่นว่ะ เราแพ้อีกแล้วครับ เราโดนกอดแอก ตอนนั้นโดนไฟเผา ตอนนี้โดนลากลงดินไปแล้ว คราวนี้ฝังทั้งเป็นเลยทีเดียวนะ โอเคนะ งั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ 25 นาทีกว่าแล้ว โอเคนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ แล้วก็ถ้าอยากให้มีคลิปอะไรอีก อยากให้เล่นเกมอะไร อยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าคลิปขาชอบผมคิดว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ย้ำนะครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ เกมนี้ก็สนุกดีนะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆ เดี๋ยวผมจะมาแคสให้ดูใหม่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็บายบายครับ เย้